ยำขนมจีนปลาร้า นิวยอร์ก
ดูวิธีกิน นี่ อยู่นิวยอร์กก็กินได้ พูดซ้ำอีกแล้วเมื่อกี้
อืม อื้อหือ อันนี้คนน้องกินนะ อ่ะคนพี่เป็นไงครับคนพี่วิธีกินยังไง
แซ่บหลาย
คนพี่นี่แก้มกับแคบหมู อื้อหือ อ่ะคนน้องแคบหมูบ้างนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
แคบหมูต้องเข้า
อืม
แคบหมูยี่ห้ออะไร
แคบหมูบริษัทอะไร
แคบหมูบริษัทอะไรก็ได้เข้าส่งมาจ
อืมโฆษณาโฆษณาต้องเข้าแล้วโฆษณาแคบหมูต้องเข้านะ
ะโฆษณาให้
ใช่โฆษณาปลาร้าอีกน้ำปลาร้า
หม่ำ
เออหม่ำไหมพี่ลมพรอะไรต้องเข้าแล้วนะ ถ้าดูช่องนี้แล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่หม่ำไม้
ไหมพี่ลมพร
ต้องเข้ามาดูนะคะ
โชว์เม็กซี่
อือหือ
โชว์เม็กซี่
ไม่ชัวร์แม็กไม่กิน
ใช่กูรอกูไม่ได้กินตั้งข้าวเลยนะ
อืม
ให้กินแล้วให้กินแล้ว
กินเลย
เกสเกสเหมือนแกล้งอ่ะลุงบีทำอะไรอยู่
เรียบร้อย
อ่ะ อ่ะ
อร่อย
โฆษณาเครื่องดื่มเข้ายัง
แซ่บมาก
ดูดิฮะแกล้ง
คือคนที่ลง YouTube ได้มันต้องมีคอนเทนต์เนาะมันต้องพูดอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ
อย่างเราไปนั่งกินเงียบๆมันอาจไม่ได้นะ
ใช่จะมีบท เนี่ย
เอ๊ะ
โอ้โหยนะต้องคำโตๆ เกต อือฮึ
อืม
เป็นไงครับ
อื้อหือ
อือหยุดไม่ได้เลยใช่ไหม
เอ๊ะ
หยุดไม่ได้
แคบหมูนะ อ้าวไม่แบ่งขนมจีนให้เกดมั่งเลยเกดกินแต่น้ำปลา
แซ่บมาก
จำวิธีขั้นตอนการทำได้ยัง
อร่อย
เออ
อืม อือหือ
ปลานิลก็มา อืมกรอบมาก
สมมุติให้ ถ้าให้ทำคอนเทนต์เนี้ยจะทำยังไง
อืม
จะพูดว่าอะไร
ก็ถือไปนั่งกินกลางหิมะไง
เนี้ยเหรอ
เออ
ถ้าให้พูดเป็นคอนเทนต์ต้องทำไง มันเหมือนแบบ คิดไม่ออกเนาะ มันต้องคนหัวมีศิลปะเนาะ
เขาไม่เห็นพูดอะไรเลย ไม่เห็นน่ากิน
เนาะ เออกิน อะไรอะไร นี้ได้ไหม
อืม
เออ เห็นมาก อืม
เครื่องดื่มต้องเข้าแล้ว เกต
อืม
อืมโอเคปิดคลิปก่อน